ขอความ เจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย พุทธธรรมนำชีวิต น้อมนำธรรมะคติธรรมหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ประดับสติปัญญากับ ญาติโยมสาธุชนผู้ฟัง เป็นประจำทุกๆเช้า 5:30 น.โดยประมาณ ก็นำธรรมะมาประดับสติปัญญา กับญาติโยมสาธุชนผู้ฟังวันนี้ นำหลักธรรม ที่ประพฤติปฏิบัติแล้วนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง หากผู้ใดยึดถือปฏิบัติตามธรรมะนี้ก็จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต หลักธรรมนั้นมี4ประการ ที่บุคคลนำไปสู่ความเจริญประกอบไปด้วย ปฏิรูปเทสวาสะ หมายถึงการอยู่ใน ประเทศที่เหมาะสม ประการที่สองว่าสัปปุริสูปสังเสวะ ก็หมายถึงว่าการคบสัตบุรุษการเข้าไปคบกับคนดี ประการที่สามว่าอัตตสัมมาปณิธิ ก็หมายถึงว่าตั้งตนไว้ให้ชอบตั้งอยู่ในสุจริต ประการที่สี่ ปุพเพเจกตะปุญญาตา ก็หมายถึงว่าความเป็นผู้ที่มีบุญได้กระทำไว้ก่อนแล้ว หลักธรรมทั้งสี่ประการนี้ใครที่ได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ก็ย่อมนำไปสู่ความเจริญ คำว่าปฏิรูปเทสวาสะก็หมายถึงว่าอยู่ในถิ่นที่อันควร ไม่ว่าจะอยู่ในถิ่นในที่ ทำไร่ทำนาทำการเกษตร เป็นลูกจ้างร้านค้า อะไรต่างๆก็แล้วแต่ ถ้าอยู่ในที่อันควรแล้วนะ เหมาะสมกับกิจของตนเองที่ต้องทำ มองไปถึงเช่นการศึกษาการประกอบอาชีพการปฏิบัติธรรม และการบำเพ็ญสมณธรรม ผู้ต้องการศึกษา วิชาสาขาใดๆ ก็ควรอยู่ในที่ที่มีความพร้อม เช่น ถ้าศึกษาก็ด้านคุณครูอาจารย์ มีตำราเรียน มีการคมนาคมสะดวก และสิ่งอื่นๆที่จะอำนวยให้การเรียนนั้นมีประสิทธิภาพ ผู้ต้องการประกอบอาชีพในด้านเพาะปลูก ก็ควรอยู่ในถิ่นที่มีดินมีน้ำสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชนั้นๆ ผู้ต้องการประกอบอาชีพค้าขาย ก็ควรอยู่ในถิ่นที่มีประชาชนหนาแน่น มีสาธารณูปโภค มีเส้นทาง สะดวก นั้นผู้ต้องการปฏิบัติธรรมก็ควรอยู่ในท้องถิ่นที่มี พระสงฆ์ผู้รู้ธรรม และก็เคร่งครัดในพระวินัยมีผู้สนใจปฏิบัติกันมาก ถ้ามองไปถึงภิกษุผู้บำเพ็ญสมณธรรม คือการเจริญภาวนา พระพุทธเจ้าสอนให้ ไปในที่อันเหมาะสมคือ ที่อันสงัด <coughs> ที่กล่าวมานี้ ก็หมายถึงว่าท้องถิ่นที่เหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆ ที่ควรจะ ดำเนินชีวิต เพราะในข้อของ ธรรมะที่เรียกว่าเปรียบเหมือนกับกงจักร จะบอกว่าล้อที่จะหมุนไปมีทั้งสี่ล้อรถมีทั้งสี่ล้อ ล้อที่หนึ่งก็คือ การประพฤติปฏิบัติ อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมนี่สามารถทำกิจของตนเองได้ดี หรือบอกว่าท้องถิ่นที่เหมาะสมก็คือมีคนดีมีผู้รู้ธรรมอยู่ จากในข้อที่สองที่เป็นลงกงล้อเนี่ย ที่จะพาชีวิตไปสู่ความเจริญ เรียกว่าสัพปุริสูปสังเสวะ แปลว่าการเข้าไปคบกับคนดีเรียกว่าสัตบุรุษ คนดีคนสงบ ผู้ที่เป็นสัตบุรุษ นะย่อมมีธรรมอยู่7ประการ เป็นผู้รู้จักเหตุเป็นผู้รู้จักผล เป็นผู้รู้จักตนเป็นผู้รู้จักประมาณ เป็นผู้รู้จักการเป็นผู้รู้จักชุมชน แล้วก็ รู้บุคคล ที่เข้าไปคบหา การเข้าไปสนทนาเข้าไปไต่ถาม ถ้าเป็นนักเรียนก็เข้าไปมอบตัวเป็นศิษย์ รับโอวาทของสัตบุรุษเมื่ออยู่ในท้องถิ่นที่มีสัตบุรุษคือคนดี ตามในข้อที่หนึ่งแล้วบอกว่า เป็นคนรู้จักเหตุรู้จักผลเนี่ย เขาเป็นผู้รู้จักเหตุรู้จักผลนะย่อมแนะนำสิ่งที่ควรแนะนำ แนะนำไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ รู้จักประพฤติ ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ละเว้น ทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเดียวอันนี้ถือว่า รู้จักบุคคล ในส่วนที่บอกว่าอัตตะสัมมาปณิธิหมายถึงว่าการตั้งตนไว้ชอบ ก็หมายถึงว่าการตั้งตนไว้ชอบ ทั้งร่างกายจิตใจตั้งตนไว้ชอบ จึงหมายถึง การตั้งอยู่ในสุจริตทั้งสาม สุจริตทั้งสามก็คือกายทุจริตกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต กายสุจริตก็การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่ลักทรัพย์ การไม่ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริตนั้นได้แก่การไม่พูดเท็จ การไม่พูดส่อเสียด การไม่พูดคำหยาบการไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนสุจริตก็ได้แก่การไม่อยากได้ของผู้อื่นการไม่คิด พยาบาทผู้อื่นการเห็นชอบตามทำนองครองธรรมการที่บอกว่า ตั้งตนไว้ชอบตั้งตนอยู่ในประโยชน์ ปัจจุบันได้แก่หมั่นหาทรัพย์ การรักษาทรัพย์ไว้การมีเพื่อนที่ดี การเลี้ยงชีวิตที่พอเหมาะพอดี รู้จักมองถึงประโยชน์อนาคต ได้แก่ความสมบูรณ์ด้วยศรัทธา ความสมบูรณ์ด้วยศีล ความสมบูรณ์ด้วยจาคะ ความสมบูรณ์ด้วยปัญญา เมื่อเข้าไปคบหาสมาคมกับสัตบุรุษ และสัตบุรุษนำแต่สิ่งที่ควรแนะนำ ผู้เข้าไปคบหาปฏิบัติตามคำแนะนำ ย่อมเป็นผู้ตั้งตนไว้ชอบ ในล้อที่สี่หรือจักในอันที่สี่ก็คือปุพเพจกตปุญญาตา ภาษาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า เป็นผู้มีบุญได้กระทำไว้ก่อน ก็หมายถึงว่าได้ทำบุญไว้ในอดีต โดยเหตุ กุศลกรรมหรือความดีเนี่ยแต่โดยผลก็คือความสุข คนทำความดีในอดีตย่อมได้รับผลความสุขในปัจจุบัน คนที่ทำความดีในปัจจุบันย่อมให้ผลเป็นความสุขในอนาคต และผู้ที่ทำบุญหรือก็ทำความดีนั้น ยังได้รับความสุขได้รับผล ความดีตอบแทนในขณะที่ทำ ก็เกิดความปีติยินดีความสุขในใจสบายใจที่ได้ทำการได้รับการยกย่องสรรเสริญว่าเป็นคนดีมีคุณธรรม การได้รับการปฏิบัติ ตอบที่ดี ความเป็นผู้มีบุญได้กระทำไว้ก่อน อุปมาเหมือนกับคนที่เรียนหนังสือจนสำเร็จเนี่ย ได้ประกาศนียบัตรหรือปริญญาบัตร อันเป็นเครื่องแสดงคุณวุฒิให้เข้าทำงานได้ เมื่อทำงานเจริญก้าวหน้ามีตำแหน่งสูงขึ้นมีฐานมั่นคง ก็ได้รับความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพ ความสุขนั้นเป็นผล ของความดี ได้แก่การเรียนหนังสือได้กระทำไว้ในอดีต อันนี้เรียกว่าปุเพจกตปุญญาตาการทำความดีไว้ก่อน สำหรับความสุขที่รับจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเกิดจากการตั้งตนไว้ชอบ มีความเกี่ยวเนื่องกัน สัมพันธ์กันเป็นเหตุให้เกิดข้อหลังๆกล่าวคือการอยู่ใน ตั้งตนไว้ชอบก็อยู่ในประเทศที่ควร อยู่ในท้องถิ่นที่ควร การคบกับคนดี การรู้จักบาปบุญคุณโทษ บำเพ็ญตนไว้เป็นประโยชน์ ซึ่งจะได้รับความสุข เป็นผลของบุญในการต่อมา ที่บอกว่าการคบสัตบุรุษเนี่ยที่บอกว่าเป็นผู้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณเนี่ยนะ ความรู้จักธรรม ธรรมัญญุตาหรือการรู้จักเหตุ คือรู้จักความจริงรู้หลักการหลักเกณฑ์ รู้กฎแห่งธรรมดา รู้กฎเกณฑ์แห่งบุญ รู้กฎเกณฑ์ของบาป เรารู้เหตุรู้ผล รู้จักวิเคราะห์สาเหตุของสถานการณ์แล้วก็รู้หลักการที่จะทำให้เกิดผล เช่นนักเรียนรู้ว่าจะเรียนอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไร ภิกษุนั้นก็รู้ว่าหลักธรรมในข้อนั้นๆคืออะไร มีอะไรบ้าง ไปจนถึง พระมหากษัตริย์ ก็ทรงทราบว่าหลักการปกครองราชประเพณีเป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง รู้ว่าจะต้องกระทำเหตุอันนี้ หรือกระทำตามหลักในข้อนี้จึง จะให้เกิดผล ที่ต้องการ ในส่วนอัตถัญญุตา เป็นผู้รู้จัก อัตหมายถึงว่ารู้ความหมาย รู้จักผลเป็นความหมาย รู้ความมุ่งหมายรู้ประโยชน์ที่ประสงค์ ว่าทำสิ่งนี้แล้วเนี่ย มีความมุ่งหมายจะให้เป็นอย่างไร รู้จักผลว่าจะเกิดขึ้นข้างหน้า เป็นอย่างไร รู้ว่าหลักธรรมหรือภาษิตข้อนั้นๆมีความหมายอย่างไรหลัก นั้นๆมีความมุ่งหมายอย่างไรกำหนดไว้เพื่อ พึงปฏิบัติ เพื่อประสงค์ประโยชน์ รู้ว่าทำอย่างนี้ประโยชน์อะไร การที่ตนกระทำอยู่นั้นงานการที่ทำอยู่นั้นมีความมุ่งหมายอย่างไร เมื่อทำไปแล้วจะเกิดผลอย่างไรนี่เขาเรียกอัตถัญญุตา รู้จักผล ไม่ใช่ทำสักแต่ว่าทำไป วันวันวันหนึ่ง เขาให้ทำก็ทำ ก็เลยไม่รู้ว่าทำไปแล้วจะได้อะไรจะดีอย่างไรเขาให้เรียนก็เรียนเขาให้ทำอันนี้ก็ทำไป โดยไม่รู้ความมุ่งหมายว่าที่สุดนั้นน่ะ ถ้าทำอย่างนี้แล้วประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เราจะได้ผลอะไร ก็ต้องรู้ความหมาย ในความที่ ธรรมะที่สอนมาความเป็นผู้รู้จักตน ให้เรารู้ว่า เรานั้นมีสถานภาพเป็นอะไร มีฐานะมีภาวะมีเพศมีกำลังมีความรู้ มีความสามารถมีความถนัดมีคุณธรรม รู้ว่าขณะนี้ เรามีเท่าไหร่อย่างไรแล้วประพฤติให้เหมาะสม แล้วก็รู้จักแก้ไขปรับปรุงต่อไป เป็นอัตถัญญุตาเขาเรียกว่ารู้จักตน ความรู้จักประมาณ คือความพอดี ถ้าภิกษุก็จะรู้จักประมาณในการรับแล้วก็บริโภคปัจจัยสี่ เป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสก็รู้จักประมาณในการใช้จ่ายโภคทรัพย์ เป็นนักเรียนนักศึกษา ก็รู้จักประมาณกำลังของตนเองในการทำงาน แม้แต่รัฐบาลที่เขากำลังจะตั้งกันอยู่ก็ต้องรู้จักประมาณในการเก็บภาษี ในการใช้งบประมาณไม่ให้ขาดดุล รู้จักในการบริหารประเทศ นี่เรารู้จักประมาณ ในความที่บอกว่าเป็นผู้รู้จักการ รู้กาลเวลาอันเหมาะสม รู้ระยะเวลาที่จะต้องใช้ต้องประกอบกิจ รู้เวลาว่าในส่วนไหนที่จะทำงาน ทำให้ตรงเวลาทำให้ทันเวลา ทำให้พอเวลาทำให้เหมาะแก่เวลา ส่วนคำว่า รู้จักชุมชน คือรู้จักกลุ่มบุคคลรู้จักหมู่คณะ รู้จักชุมชนแล้วก็รู้จักที่จะประชุม รู้กิริยาที่จะประพฤติต่อชุมชนนั้นๆว่า ชุมชนนี้เนี่ยเมื่อเข้าไปหา ต้องทำกิริยาหรือปฏิบัติอย่างไรต้องพูดอย่างไร นะควรสงเคราะห์อย่างไร บางทีเนี่ย ปฏิบัติตนอยู่ เคยทำตนอย่างไรอยู่ที่บ้าน ไปที่วัดก็ทำตัวอย่างนี้แหละ เคยปฏิบัติตนอย่างไรเข้าไปในสถานที่ราชการก็ปฏิบัติอย่างนี้แหละ คือไม่รู้จักสถานที่ไม่รู้จักบุคคลไม่รู้จักเวลา ดังนั้นคนที่รู้จักชุมชนเนี่ยเมื่อจะเข้าไปในชุมชนใด ก็ต้องรู้ เหมือนโบราณเขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม เขาได้ประพฤติเขาได้ปฏิบัติอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ การที่เราจะเข้าไปเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย ก็ต้องดูว่า เขาเคยกระทำอะไรอย่างมาเป็นมาก่อนวัฒนธรรมก็เป็นอย่างไร ประเพณีก็เป็นอย่างไร ก็แก้ไข ปรับปรุง ตนเอง ให้รู้จักกับชุมชนนั้น เราจะเข้าไปแก้อะไรจะไปปรับปรุงอะไรจะไปทำอะไรเนี่ย ก็ต้องรู้จักเขาก่อน ที่บอกว่ารู้เขารู้เรารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ ถ้าเราไปแล้วไม่รู้เลย เป็นทหารจะไปรบไม่รู้ว่าข้าศึกจะซุ่มอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงไหนมีข้าศึกบ้างมีอริศัตรูตรงไหนบ้าง ไม่รู้เลย ไปก็ <coughs> อาจจะไปพลาดพลั้งเสียชีวิตได้ ในข้อธรรมะข้อที่7ว่ารู้จักบุคคล ไม่ใช่ว่ารู้จักคนนั้นชื่อนั้นคนนี้ชื่อนี้ต้องรู้ว่าความแตกต่างของบุคคล คนไม่เหมือนกัน มีอัธยาศัยก็แตกต่างกันมีความสามารถก็แตกต่างกันมีคุณธรรมก็แตกต่างกัน ต้องรู้ว่า ผู้ใดยิ่งหย่อนอะไรคนไหนมีความเก่งอย่างไร รู้ว่าคนไหนควรคบคนไหนไม่ควรคบ จะตำหนิจะยกย่องจะแนะนำสั่งสอน อะไรเนี่ยก็ต้องรู้จักบุคคล นี่เป็นส่วนของธรรมะใน รวมๆ ที่เราประพฤติปฏิบัติกันได้ทุกคน ข้อที่ ไม่พึงประพฤติปฏิบัติ คืออกุศล อกุศลคือความไม่ฉลาดกุศลแปลว่าความฉลาด ความไม่ฉลาดมูล ไปดูรากดูเหง้า ถ้าแปลตามความว่ารากเหง้าของความไม่ฉลาดก็หมายถึงว่า รากเหง้าหรือต้นตอของความชั่วทั้งปวง เมื่อจะกำเริบจะแสดงออกเป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจเป็นเหตุ ให้เกิดกิเลส มีโลภะคือความอยากได้ อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนเองอยากได้ อยากให้ตนเองเหมือนกับคนอื่นหรือมีความ มีมากกว่าผู้อื่น ความอยากมีหลายรูปแบบซึ่งก่อให้เกิดรากเหง้าของความชั่วทั้งปวงเช่นอิจฉา ความอยาก <coughs> อยากอย่างชั่วช้า มหิจฉานี่ความอยากรุนแรง อภิชฌา วิสมะโลภะคือความโลภได้ถึงขั้นเพ่งเล็ง ความอยาก จะเกิดมากขึ้นซึ่งจะก่อให้เกิดความชั่วในตัวเอง นั่นเป็นความโลภ ความคิดประทุษร้าย อยากฆ่าอยากทำลายผู้อื่น อันนี้เป็นรากเหง้าให้เกิดกิเลสที่เรียกว่าปฏิฆะความหงุดหงิดโกธะคือความโกรธ อุปนาหะความผูกโกรธพยาบาทความคิดปองร้าย ถ้าปล่อยให้มีโทสะมากๆคนนั้นก็จะเป็นคนชั่วเป็นคนพาลไป เพราะนั้น ความโลภความโกรธความหลง นะ ทำให้ขาดสติ ไม่รู้รับผิดชอบ โลภะโทสะ ย่อมส่งผลเป็นโมหะได้ เพราะฉะนั้นข้อคิดเตือนจิตสกิดปัญญาในข้อธรรมวันนี้ ก็นำมาเพื่อ ญาติโยมสาธุชนนั้นได้นำไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันพูดถึงอกุศล ส่วนความอกุศลประพฤติปฏิบัติดีเป็นอย่างไรก็คงจะ ได้กล่าวให้ฟังในวันต่อๆไปวันนี้ ขอญาติโยมนั้นจงมีความเจริญจากการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยทั่วทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร